ตั้งเป้าหมายอย่างไรให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ สวัสดีครับผมนายช่างดอย ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาผมช่วยน้องหลายคนให้รับราชการในตำแหน่งนายช่างและวิศวกรโยธา และผมมีคอร์สออนไลน์ที่มีคนเรียนมากกว่า สองพัน คน วันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคนะครับของการตั้งเป้าหมายนะครับ กี่ครั้งแล้วครับที่เราตั้งเป้าหมายแล้วไม่เคยทำได้สักทีครับ ถ้าเปรียบการตั้งเป้าหมายนะครับ แล้วการสำเร็จสู่เป้าหมายเปรียบเหมือนการขึ้นภูเขา นะครับ เปรียบเสมือนการขึ้นภูเขาสูง เป้าหมายของเรานะครับ เป้าหมายของเราก็คือ นะครับสิ่งที่เราอยากได้นะครับ สิ่งที่เราอยากได้ตรงนี้นะครับ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าสมมติว่าเราตั้งเป้าหมายนะครับ เราอยากรับราชการ นะฮะเราอยากได้สามัญวิศวกร เราอยากลดน้ำหนักนะฮะ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยไปสู่เป้าหมายนะครับ ก็เหมือนเราเดินขึ้นภูเขานะครับ เราคือคนคนนี้นะครับ ที่จะไปสู่เป้าหมายอันนี้นะฮะ ไม่แปลกหรอกครับที่เรา ที่เราตั้งเป้าหมายแล้วไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่า อย่างลดน้ำหนักเนี่ยกว่าที่เราจะถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจนะครับ จาก เจ็ดสิบห้ามาเหลือ หกสิบ แบบเนี้ยโห คือคือดูแล้วอ่ะมันมันเหนื่อยมากเลยอ่ะถ้าเราเราเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราตั้งเป้าหมายเนี่ยนะครับโอเค อันที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือเราต้องตั้งเป้าเอ่อเราต้องตั้งเป้าก่อน ถูกแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ตั้งเนี่ย เขาเรียกว่า อ๋อมันไม่ได้เลยนะครับ อันที่หนึ่งคือเราตั้งเป้าหมายก็คือ เป้าหมายของเรา เราต้องตั้งเป้านะครับ ถ้าเราไม่ตั้งเป้าเหมือนเราจะเป็นคนล่องลอยนะครับ เราพอเป็นคนล่องลอยเนี่ยเขาเรียกว่าเรา เราไม่มีจุดหมายในการที่จะไปนะครับโอเค แต่เมื่อเราตั้งเป้าปุ๊บนะฮะอันที่สองนะครับก็คือตัวเราคนนี้นะครับ ตัวเราคนนี้เนี่ย นะครับ ที่จะไปถึงจุดนี้นะครับโอ้โหแบบดูแล้ว ถ้าเกิดว่าเป้าหมายเรามันยิ่งใหญ่เกินไปนะครับ เอ่อ มันถูกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งเป้าให้มันใหญ่ เพราะอะไรป่ะ เป้าที่มันใหญ่เนี่ยมันจะดึงศักยภาพเรา นะอย่างเช่น ถ้าเกิดเราเป็นลูกจ้างอยู่ เราอยากรับราชการเนี่ยเฮ้ยเราต้องตั้งเป้า ให้ได้ว่าเฮ้ยชาตินี้กูต้องเป็นข้าราชการนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะสำเร็จนะครับในการตั้งเป้าหมายนะครับนะฮะคนคนนี้นะครับ จะต้อง ต้องไงครับต้องตัดสินใจนะครับ decision หมายความว่า คือแค่อยากกับ กับ จะสำเร็จมันไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น เราอยากได้มันจริงหรือเปล่านะครับสมมติว่าเราอยากรับราชการเนี่ยนะครับเราอยากได้มันจริงไหม นะครับ เราทำสิ่งนี้เพื่อใครเออถ้าเกิดว่าเราเรารู้ว่าเราทำเพื่อใครเนี่ยเขาเรียกว่าความมุ่งมั่นก็จะมานะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจนะครับเราต้องตัดสินใจเหมือนแจ็คหม่านะครับแจ็คหม่าเนี่ยตอนที่เขาเป็นครูที่ยากจนอยู่ นะครับเขาอยากจะเขาบอกว่าเขาไม่อยากมีชีวิตแบบนี้แล้วที่ยากจนแบบว่า ไม่มีอันจะกิน เขาเลยตัดสินใจนะครับว่าเฮ้ยชาตินี้กูจะรวยเว้ยเออเมื่อตัดสินใจปุ๊บทรัพยากรจะมาครับ อ๋อหมายถึงว่าพอเขาตัดสินใจปั๊บใช่ไหมว่าเฮ้ยเขาจะไม่มีชีวิตแบบนี้แล้วเขาจะเริ่มเขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันจะไปถึงสิ่งนี้ได้ยังไงก็เหมือนกับน้องคนนี้นะครับว่าเฮ้ยพอตัดสินใจสมมติว่าเราอยากรับราชการเนี้ย เรา เราจะทำสิ่งนี้เพื่อให้ได้สิ่งนั้นได้ยังไงอ่ะแจ็คหม่าก็เลยตัดสินใจนะครับเขาบอกว่าการที่เขาจะเขาเรียกว่าการที่เขาจะมั่งคั่งได้เนี่ยอันที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ เขาจะต้องเก่งภาษาอังกฤษนะครับเขาก็ไปอาสานะครับไปอาสาไปไปเป็นไกด์เป็นไกด์ฟรีๆเลยนะฮะ ปรากฏว่าการที่เขาไปเป็นไกด์เนี่ยนะครับ เขาหนึ่งได้ฝึกภาษาด้วยอันที่สองเนี่ยเขาได้เจอ connection เขาไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นชาวออสเตรเลีย นะครับก็ชวนเขาไปเที่ยวแล้วเขาได้ไปเห็น ได้ไปเห็นที่นู่นนะครับเขาใช้เขาเรียกว่าอีคอมเมิร์ซซึ่งเมืองจีนตอนนั้นไม่มีนะครับเขาก็กลับมาพอกลับมาปั๊บนะฮะ เขาก็เขาเรียกว่ามาชวนเพื่อนตอนนั้นก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าจะจะทำไปทำไมนะครับแต่เขาเห็นก็คือเป้าหมายของเขา เนี่ยเมื่อเขาเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าผู้นำเนี่ยมันจะมีวิสัยทัศน์ เพราะฉะนั้นเราต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยที่ไม่มีใครทำมาก่อนนะครับเจ้าหมาแจ็คหมาก็เลยไปชวนเพื่อนก็ปรากฏว่าได้สิบห้าคนนะฮะ แต่แต่การที่จะได้ถึงเอ่อเขาเรียกว่า อาลีบาบาตอนนั้นนะครับ ที่จะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งตอนนั้นมันมี eBay อยู่ในจีนนะมีมีมี eBay อยู่ในจีนไม่สามารถที่จะสู้ได้เพราะเป็นเจ้าใหญ่ แจ็คหมานะครับก็เลยใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองนะป่าล้อมเมืองหมายความว่า ก็เขารู้ว่าคนจีนชอบอะไรนะครับเขาก็เลยเปิดให้คนมาเช่าร้านฟรีๆก่อนนะครับจากนั้นเมื่อฐานลูกค้ามากขึ้นนะครับเขาก็เลยล้อม eBay นะครับปรากฏว่า eBay อยู่ไม่ได้แล้วก็ไปก็กลายอาลีบาบาก็เลยเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งของจีนแล้วก็ทำให้แจ็คหม่าเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีทุกวันนี้นี่แหละครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าหมายแล้วไม่ตัดสินใจเนี่ยไม่มีโอกาสเลยครับที่เราจะสำเร็จนะฮะโอเคพอเราตั้งเป้าหมายปั๊บนะฮะเราตัดสินใจแล้ว นะฮะอันที่สองนะครับก็คือว่าเราก็เอาเป้าหมายตัวนั้นนะครับมาซอยทีละขั้น นะไปทีละขั้น นะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ ขั้นที่หนึ่งก็จะมี step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สาม แล้วก็ไปถึงเป้านั้นนะโอเคไหม คือถ้าเกิดว่าเราดูเป้าหมายอย่างเดียวเนี่ยคือเราจะรู้สึกเหนื่อยมากเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราซอยเหมือนเราวิ่งมาราธอนอะมาราธอนนี่สี่สิบสองกิโลใช่ป่ะเฮ้ยมันเหนื่อยมากเลยนะ นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปสู่เป้าหมายเนี่ยเราต้องซอย step นะครับ step ที่หนึ่ง step สอง step สาม step สี่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจะวิ่งมาราธอนเนี่ย step ที่หนึ่งคืออะไรนะครับเราต้องวิ่งอะไรให้ได้ก่อนครับ step ที่หนึ่งก็คือเราต้องวิ่งห้ากิโลให้ได้ก่อน อ่าโอเคไหมครับวิ่งห้ากิโลให้ได้ก่อน step สองนะครับวิ่งสิบกิโลให้ได้ step ที่สามนะครับวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลให้ได้นะครับ step ที่สี่นะครับก็คือวิ่งสี่สิบสองก็คือ finishing goal นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราซอยเป้าหมายปุ๊บเนี่ยเราก็ตั้งเลยนะครับสมมติว่าเราจะวิ่งมาราธอนเนี่ย ภายใน ภายในปีนี้แหละนะตั้งแต่คือตั้งแต่เดือนมกรานะครับเราก็ ตรงนี้เราก็ให้เป็นเดือนมกราไป โอเคไหมครับให้เป็นเดือนมกราไปว่าเฮ้ยมกราตรงนี้ เราจะเริ่มเลยนะมกรา นะครับ มกราเนี่ยตัดสินใจแล้วโอเค นะตรงนี้ก็ใช้เวลา ห้ากิโลเนี่ยนะครับคิดว่าสองเดือนนะครับก็ประมาณเดือนเดือนมีนาได้ละนะครับเดือนมีนา นะครับจากนั้นสิบกิโลนะครับสิบกิโลก็ไปสักเดือนเมษา อ่าเมษาเนี่ย ประมาณมิถุนาเนี่ยนะครับมิถุนาเนี่ยก็เราก็จะเริ่มวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลได้แล้วนะครับแล้วจากจนไปถึงเดือนธันวา โอเคไหมครับเดือนธันวาเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะไต่ step ไปเรื่อยนะตั้งแต่มกรา อ่า step ที่หนึ่ง step สอง สาม สี่นะครับจนไปถึง finishing ของเรานะเพราะฉะนั้น อันที่สองนะครับก็คือ เราต้องโฟกัสนะครับ โฟกัสนะครับอย่างที่อาจารย์ของผมนะครับแบร์ซิงเกอร์บอกนะครับในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ยมัวแต่มัวแต่ ดูเป้าหมายนะครับเดี๋ยวเราวิ่งมาราธอนเนี่ย โหเมื่อไหร่เราจะได้วิ่งสี่สิบสองเนี่ยคือคือมันใหญ่มากนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราซอยเป้าหมายนะครับทีละทีละขั้นเงี้ยเฮ้ยห้ากิโลก่อนนะครับภายในเดือนมีนา นะมันก็จะเหลือง่ายขึ้นนะครับ ในเดือนมีนาก็ทำอะไรบ้างนะครับก็เราก็ซ้อมวันละสองกิโลสามกิโลนะครับไปเรื่อยนะครับเหมือนที่อาจารย์ผมบอกเลยก็คือว่า one step at the time นะ one step at the time นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขาเรียกว่า สนุกนะครับสนุกไปกับการเดินทางอ่ะนะครับ ในแต่ละขั้นนะของเราก็คือว่าเราก็ โฟกัสนะครับเฉพาะเฉพาะขั้นที่เราจะไปเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราทำตามนี้ได้นะหมายถึงว่านะครับเรามีเป้าหมายเราซอยเป้าหมายมาทีละขั้นแล้วเราตัดสินใจนะครับแล้วเราสนุกกับการเดินทางแล้วเราทำสิ่งนี้เพื่อใครโอเคไหมครับเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรสมมติว่าเราวิ่งมาราธอนเราทำสิ่งนี้เพื่อตัวเองถ้าเราหลับละอยากรับราชการเนี่ยเราทำสิ่งนี้เพื่อลูกนะครับถ้าเกิดว่าเราทำตามนี้ได้นะครับเขาเรียกว่า เราก็จะประสบความสำเร็จใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ